วิธีเช็คคนที่ไม่ชอบคุณ เจ็ด ข้อ โดยเฉพาะข้อ เจ็ด นะครับ มันจะบ่งบอกเลยว่าคนคนนี้ไม่ชอบคุณแน่นอน คนที่ไม่ชอบคุณนะครับ ข้อที่หนึ่ง เขาจะอิจฉาคุณ เวลาที่คุณประสบความสำเร็จหรือมีความสุขในชีวิต เขาจะแสดงอาการไม่ว่าจะเป็นสีหน้าท่าทางคำพูด เขาจะบ่งบอกถึงความอิจฉาที่มีต่อคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือข้อที่หนึ่งที่เขาจะแสดงออกมาคือแสดงความรู้สึกอิจฉาออกมา ข้อที่สอง เขาจะพูดในแง่มุมที่ไม่ดีกับคุณ ต่อให้คุณเนี่ยมีความสุขหรือเป็นคนดีแค่ไหนก็ตาม มีความดีในตัวแค่ไหนก็ตาม เขาจะไปพูดในเชิงลบ พูดให้คนอื่นเนี่ยมีความรู้สึกแย่กับคุณ อันนี้คือข้อที่สอง และเมื่อเขาพูดแล้ว เขาก็จะพยายามกระจายข่าวไม่ดีสำหรับคุณออกไป ก็คือข้อที่สาม เขาจะพูดเรื่อยๆครับ พูดไม่หยุด พูดต่อเนื่อง พูดให้คนนู้นฟังที คนนี้ฟังที เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยมีพรรคพวกมากขึ้น ทำให้หลายๆคนที่เคยรู้สึกดีกับคุณเนี่ยมีความรู้สึกเปลี่ยนไป อันนี้คือข้อที่สาม และข้อที่สี่ เขาจะทำตามที่คุณทำ คือเลียนแบบนะครับ สมมุติว่าคุณมีรถคันใหม่ป้ายแดง เขาจะพยายามที่จะมีแบบคุณบ้าง ถ้าเกิดคุณซื้อเสื้อผ้าใหม่ เขาก็จะพยายามซื้อเสื้อผ้าใหม่บ้าง ถ้าคุณซื้อทองใส่ เขาก็จะซื้อทองใส่บ้าง ถ้าเกิดว่าคุณเข้าร้านเสริมสวยแต่งสวยแต่งหล่อ เขาจะทำตามนะครับ อันนี้คือข้อที่สี่ ส่วนข้อที่ห้าคือเขาจะแข่งนะครับ เขาจะแข่งกับคุณ คุณมีชีวิตแบบไหนนะ ไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบไหน คุณไปเที่ยว เขาจะไปเที่ยว คุณมีความรักดีนะ คุณมีคู่รักที่ดี เขาจะพยายามแข่งกับคุณทุกอย่าง มีบ้านแบบไหน เขาจะแข่งนะ เขาพยายามแข่งกับคุณเพื่อให้เขารู้สึกเหนือกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะดูดีหรือมีชีวิตที่ดีกว่าคุณ และข้อที่หก เขาจะรู้สึกหวงแหน เวลาที่คุณเนี่ยไปคบกับใครก็ตาม เขาต้องการที่จะไปเป็นเพื่อนกับคนคนนั้น เขาไม่อยากให้คนคนนั้นที่รู้สึกดีกับคุณเนี่ย ไม่อยากให้เขามารู้สึกดีกับคุณ เขาจะพยายามที่จะไปดึงคนนั้นเข้ามาเป็นพรรคพวก ดึงเข้ามาเป็นพวกเขาให้ได้ ทำให้คนคนนั้นเกลียดคุณให้ได้ และข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้าย ข้อนี้สำคัญครับ เขาจะตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณเลย เขาจะทำให้คุณรู้เลยว่าเขาไม่ชอบคุณด้วยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอคนแบบนี้ไม่ต้องไปโต้ตอบครับ สิ่งที่คุณจะแก้แค้นเขาได้ดีที่สุดคือทำชีวิตของคุณให้มีความสุขให้มากที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ และการที่คุณมีความสุขมากๆ นั่นจะทำให้เขาเป็นทุกข์มากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ขอให้ทุกคนนะครับ มีเพื่อนที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี ขอให้ชีวิตพบเจอกับสิ่งที่ดี แล้วพบกับผมได้ใหม่ ภัทรดนัยเกิดสิริในคลิปหน้า ด้วยความปรารถนาดีครับ